เชิญครับ เดี๋ยวอีกสักครู่จะมีคั่นรายการนะครับ เดี๋ยวจะ สตาฟโค้ชจะมานะครับ มาให้ทุกท่านได้ทำความรู้จักกันนะครับว่าโค้ชก็คือเหมือนพี่เลี้ยงนะครับ เป็นที่ปรึกษาที่จะทำธุรกิจ ยังไงนะครับ ที่ข้างนอกเมื่อกี้ก็ไปตาม ดูไม่มีใครแล้วนะทำโอ้โหนี่แสดงว่าต้องไปหาไปทานข้าวข้างนอกกันหรือเปล่าไม่รู้ เนาะ เชิญครับ คั่นรายการก่อนนะในนี้มีใครเป็นเจ้าของธุรกิจหรือทำธุรกิจส่วนตัวบ้างครับ อ๋อเอาละมีคนเข้าใจตรงนี้ง่ายมากนะครับ ก็ คุยไปก่อนนะครับพางๆเดี๋ยวอันนี้ ผมชื่อ ธัญชยุทธนะครับชื่อเล่นชื่อยุทธนะครับบุญธนกิจนะครับ ก็ อดีตก็เคยทำงานธนาคารมาลาออกมาแล้ว17 ปีนะครับ ทำธุรกิจตอนนี้ที่ทำอยู่ก็มีธุรกิจกาแฟสดนะครับก็คือคั่วเองด้วยนะครับมีโรงงานอยู่หลังบ้านนะครับในหมู่บ้านเลย <laughs> เรามาอยู่ก่อนเราเลยสร้างไว้ก่อนนะครับแล้วก็ เห็นโอกาสวันหนึ่งก็คืออยู่หน้าคอมพิวเตอร์ เราก็ไม่รู้ว่าเขาค้นหาอะไรกันเพราะว่าเราอายุ 43 ตอนมาทำนะ เราไม่รู้เรื่องเราผมเองนะไม่รู้ไม่เคยมีเมล เมลไม่มี จอคอมพิวเตอร์นี่ถือว่า เป็นสิ่งที่ผมคือที่พลาดอย่างมากคือผมไปบอกตัวเองว่ามันคงไม่เกี่ยวกับเรา ผมก็เลยไม่ได้ไปเรียนตอนสมัยที่ว่าธนาคารก็ใครอยากจะไปอบรมคอมพิวเตอร์ไม่ไป นะครับกลายเป็นว่าแต่วันหนึ่งผมก็มาเจอคำว่าเพราะว่าผมอยากจะรู้ไอ้คำที่ว่าไอ้คนก็ว่าท่องโลกกว้าง นะฮะในอินเทอร์เน็ตอะไรอย่างเงี้ย เป็นอันว่าผมไม่รู้ผมรู้จะพิมพ์คำอะไรไง ก็ฟัง YouTube ฟังเพลงบ้างอะไรบ้างแค่เนี้ยประมาณเนี้ยเล่นเกมลูกเล่นเกมเราลูกไปนอนเสร็จก็ตาคิวเรามั่ง วันหนึ่งเราไปนั่งพิมพ์คำว่า e เราต้องการดู e-commerce เพราะผมจำได้ว่าตอนอยู่แบงก์เนี่ยสิ่งหนึ่งที่ ลูกค้าหรือคนทั่วไปเนี่ยจะกลัวมากก็คือการบอกหมายเลขบัตรเครดิต ซึ่งเขาไม่บอกกันเลยเขากลัวมากโดนเดี๋ยวโดนเอาไปใช้อะไรอย่างเงี้ย พอเข้าไปผมไปเจอ eBay โหผมดูแป๊บเดียวเท่านั้นเองนะภาษาอังกฤษก็ ไต่ๆเอานะครับ จำได้อย่างหนึ่งแปลกประหลาดมากเลยคือ ยางหนึ่งเส้น คลิปหนีบกระดาษอย่างเงี้ยมันขายได้ด้วย <laughs> มันแปลกมากผมก็เฝ้าดูเลยนะเอะใจมาไอเนี้ย แปลกมากรู้สึกโดนใจเก็บความสงสัยไว้ที่ว่าเป็นปัญหาของเรานะครับเรื่องภาษาอังกฤษแล้วก็คอมก็ เข้าไปดูว่ามีที่ไหนมันเรียนฟรีฟังฟรีอ่ะ ก็เจอแล้วก็เข้าไปอย่างที่ทุกท่านเป็นนี่แหละ นะผมถามอาจารย์อาจารย์พอฟังเสร็จนะ ผมทำธุรกิจกาแฟสดเนี่ยใครมาถามผมเรื่องสูตรลับอะไรอย่างเงี้ย ผมไม่บอกเลย เพราะอะไรมันเป็นความลับทางการค้าอย่างนี้อาจารย์มาบอกทำไมนะอาจารย์ก็ไปเลี้ยงครอบครัวมีใครเคยอยากจะถามอาจารย์บ้างไหม ผมไม่ค่อยมีนะผมเจอมีอยู่นักเรียนคนหนึ่งเขาต้องอยากจะถามผมถามมาแล้วแกบอกอ๋อผมเข้าใจว่าเพราะว่าผมเชื่อนะเนี่ยอาจารย์มันเป็นไปได้ผมไม่รู้เรื่องหรอกนะอีเบ แต่ผมเชื่อว่า อาจารย์น่าจะมีเหตุผลอะไรทำไมถึงอาจารย์ถึงมากล้าบอกอะไรอย่างเงี้ย โอ้ผมมารู้ทีหลัง คนเรานะเวลามันหากินได้จนแบบพอในครอบครัวแล้วเนี่ย เขาอยากทำอะไรไว้เพื่อแบบเหมือนกันอะไรไง เพื่อเป็นการให้อ่ะซึ่งเป็นชีวิตที่มีคุณค่าผมบอกงั้นผมเรียนเลย ผมก็อาจจะให้ภรรยาฟังด้วยกันนะ สามีภรรยานะต้องมาฟังทั้งคู่นะครับเดี๋ยวจะมีอาการนึงงอนกัน ผู้ชายมานะถ้ามีภรรยาถ้ามีนะต้องพามาเดี๋ยวก็ไปนั่งคอมเดี๋ยวก็นั่งคอม แต่ก่อนเคยกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก ไอ้อีเบมันเป็นใครมันอยากรู้นะ แล้วเจอผู้ชายนะเจอลูกเหน็บไอ้ภรรยานะจะพอประคุณเลยจี๊ด ไหนอะไหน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  <laughs> อาการนี้เลยนะโอ้โหนักเรียนผม เจอกันนะครับ ก็ได้มาเรียนนะครับเนี่ยถามอาจารย์อาจารย์เนี่ย อาจารย์มันเป็นความลับ ของผมนะกาแฟไม่บอกใครอาจารย์มาบอกทำไมอาจารย์ก็ไปเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียไปดิ สบายไปเลย อาจารย์ ก็ปรากฏว่าแกได้พอได้คำตอบอย่างนี้ปั๊บสมัครเรียนเลย วันนี้นะโค้ชมานะผมขออีกสั้นๆก่อนเรียนเชิญบรรดาสตาฟโค้ชนะครับ eBay นี่เป็นเคล็ดลับขั้นสุดยอดเลยนะครับการกองมาเต็มที่เลยง่ายมาก eBay เป็นธุรกิจนะครับ แบบหอบเงิน19ล้านนะครับไม่ใช่ 19,000 นะ ข้างหลังที่คุณสมัครนะ มันใช้กระดาษล่องหนอยู่เป็นหมึกคุณไม่ได้ดูเองมันต้องส่องลนไฟหน่อย19ล้านอาจารย์ขอเก็บ 19,000 เท่านั้นก่อนนะที่เหลือเราค่อยมาชำระเพราะฉะนั้น นับแต่วันนี้เป็นต้นไป ทุกท่านนะครับต้องมาชมรมนะครับเพราะทุกคนเสียไปแล้ว19ล้าน ถ้าเป็นผมนะผมจะตามหาอาจารย์ตลอดเลยอาจารย์มันทำยังไงมันทำยังไง ถ้าคุณคิด 19,000 นะ 19,000 เหรอไม่เป็นไรงานมันยุ่ง โอเคนะนี่คือเคล็ดลับขั้นสุดยอดที่อยากจะบอกท่าน eBay ไม่ใช่ทางลัดนะครับคุณจะต้องตอกเสาเข็ม ทุกอย่างนะให้แน่นปึ๊กเลยนะครับไม่ใช่ทางลัดจริงๆถ้าคุณรักษาร้านแรกของคุณไว้ได้นะชีวิตคุณเปลี่ยนเลย นะครับเปลี่ยนจริงๆผมก็เมาส์มอยมาพอสมควรนะครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลาจริงๆนะผมไปตามจะเกณฑ์มาตามตอน20นาทีก่อนนะไม่ทัน ได้คุยเรื่องราวมากมายขนาดนี้เยอะๆเลยนะก็สตาฟโค้ชเราก็พร้อมแล้วนะครับขอเรียนเชิญสตาฟโค้ชให้กับนักเรียนได้รู้จักกันหน้าค่าตากันนะครับเรียนเชิญครับเสียงปรบมือด้วยครับ เรียนเชิญครับมาแล้วครับโอ้โหผมลืมไปผมเจอคุณกรณ์ทีไรผมลืมคำคมว่ะ งานนี้ เรียนเชิญเรียนเชิญเรียนเชิญ อ้าวโอ้ยวันนี้มาได้ด้วย ไม่น่ามาเลยมัน อ่ะเรียนเชิญเรียนเชิญเรียนเชิญ เรียนเชิญครับเรียนเชิญ นะครับนี่คือโฉมหน้าค่าตา ที่แต่ละท่านจะมีจุดเด่นเป็นพิเศษ
ขออภัยที่วันนี้พี่ยุทธเขาพูดเยอะหน่อยอยู่ที่บ้านเมียไม่ให้พูดนะฮะ
โอ้ เห็นไหม ทุกท่านนะครับ แชมป์แชมป์อ๋อแชมป์แชมป์ไปไหน แชมป์ วัยรุ่นของเราต้องมีนะ
อยู่ที่บ้านพูดเป็นคำเดียวครับครับครับ
ใช่ ไม่หรอกไม่ใช่ครับจ้าน้ำเสียงต้องลากนิดนึงนะครับเพื่อความสงบสุขของครอบครัว แต่งแล้วอย่าลืมนะพอแต่งแล้วครับครับ
โสดอยู่โสดอยู่
อ่ะ ก็เอาจาก โอ้เอางั้นเอาไมค์มาสิ
โอเคโทษที
โอ้โหมานี่มานี่มานี่อ่ะ วันนี้มาโอ้โชคดีมากเลยครับ นี่คือล่ามกิตติมศักดิ์ของเรานะครับท่านแรกครับเรียนเชิญครับอ่ะขอเสียงปรบมือหน่อยครับอ่ะแนะนำตัวกับเกียรติเล็กเกียรติน้อยนะครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อบอมนะครับ ก็ จะเห็นผมมาตอนช่วงนี้ก็อาจจะช่วงศุกร์เสาร์อาทิตย์นะฮะแต่ก็ ภาษาอังกฤษไม่ใช่เรื่องยากนะครับ แต่ถ้าใครมีปัญหาเรื่องภาษาอังกฤษก็ เดี๋ยวผมกับทางคุณแหม่มนะครับ เราช่วยกันคุยกับทางคุณเดวิดรู้จักคุณเดวิดแล้วเนาะนะครับ นะฮะแก้ปัญหาเรื่องภาษาอังกฤษให้ได้นะครับ แล้วก็มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับ แนวคิดว่าเดี๋ยวเราจะเขียนยังไงดีให้ขายได้ดีๆนะครับ เป็นภาษาอังกฤษสวยๆนะครับ เรามาคุยกันนะฮะขอบคุณครับ
นะครับ อ่ะท่านต่อไปเลยครับ
ครับสวัสดีครับ ผมโค้ชยศรับผิดชอบเกี่ยวกับพวกรูปถ่ายภาพ เกี่ยวกับการถ่ายภาพทั้งหมด ด้านหน้า ถ้าสงสัยเรื่องถ่ายภาพติดต่อผม
นี่
ครับ ทุกคนไม่ต้องกลัวหรอกว่าขายไม่ได้